รู้ไหมว่าเครื่องประดับสุดหรูอย่าง Pandora เนี่ยมีจุดกำเนิดมาจากประเทศไทยบางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะแต่ว่าถ้าใครอยู่สายเครื่องประดับเนี่ยก็จะรู้เลยว่า Pandora เนี่ยโอ้โหแบบสวยอะแล้วก็ราคาตั้งแต่หลักพันจนไปเป็นหมื่นก็มีนะคะโดย Pandora เนี่ยมันมีจุดกำเนิดมาจากสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะที่มาจากประเทศเดนมาร์กและทีนี้เนี่ยคนที่เป็นภรรยาเนี่ยเขาอยากที่จะทำกิจการขายเครื่องประดับคือเขาอยากที่จะขายพวกจิวเวลรี่นั่นเองสามีก็บอกโอเคปะเราไปขายเครื่องประดับกันแต่ข้อแม้ของภรรยาก็คืออยากได้สินค้าหรือว่าตัวจิวเวลรี่เนี่ยที่คุณภาพดีแต่ราคาถูกนะคะเขาก็เลยเดินทางมาที่ประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยพวกงานฝีมือต่างๆนะคะที่อาศัยความประณีตเนี่ยจริงๆประเทศไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะพอเขามาถึงประเทศไทยปุ๊บมันก็โปเชเลยว่าเฮ้ยของดีมีคุณภาพแถมราคาถูกอีกต่างหากเขาก็เลยนำเครื่องประดับจากไทยที่ได้เนี่ยไปขายในเดนมาร์กพอขายไปขายมาปรากฏว่าขายดีเขาก็เลยทำไมขยายสาขาเลยโดยตอนที่เริ่มเนี่ยเริ่มจากแบบห้องเล็กๆห้องเช่าเล็กๆเท่านั้นเองนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยมีกว่า 2,446 สาขาทั่วโลกแล้วและตอนนี้ฐานการผลิตเครื่องประดับของ Pandora ที่สำคัญนะคะก็อยู่ในประเทศไทยนี่เองนะคะโดยมีพนักงานเป็นหมื่นคนเลยนะคะแล้วก็ยอดขายเนี่ยเป็นอันดับ 3 ของโลกรองมาจาก Tiffany & Co แล้วก็ Cartier นะคะถ้าใครอยู่ในวงการเครื่องประดับเนาะก็น่าจะรู้นะคะแล้วคำถามต่อไปคือทำไม Pandora ถึงราคาสูงแล้วก็ขายดีต่างหากนะคะคือ Pandora เนี่ยจะแตกต่างกับจิวเวลรี่ของที่อื่นของบริษัทอื่นแบบว่าที่ไม่ใช่ Cartier ที่ไม่ใช่ Tiffany & Co นะคือจะแตกต่างกับที่อื่นเล็กน้อยตรงที่ว่าตัวจิวเวลรี่ของเขาเนี่ยมีความประณีตแล้วเขาก็มีการ personalize นะคะหรือว่าทำให้เข้ากับคนที่เป็นเจ้าของแปลว่าอะไรแปลว่าเราสามารถที่จะเลือกตัว charm ได้เนาะก็คือตัวที่เป็นจิวเวลรี่ตัวที่เป็นแบบเหมือนลูกปัดเล็กๆอะไรเงี้ยเนาะเราสามารถเลือก charm ได้หรือว่าเราจะใส่ชื่อเราลงไปก็ได้นะคะแปลว่าอะไรแปลว่าเครื่องประดับแต่ละอันแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีชิ้นเดียวในโลกสมมุติว่าตีน่าเนี่ยจะไปซื้อแล้วตีน่าบอกว่าอยากใส่ TINA ค่ะและอยากใส่ charm ไอตัวมิกกี้เมาส์อยากใส่ charm ไอตัวหัวใจตัวดอกไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ตีน่าสามารถเลือกได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีความพิเศษแบบนี้โดยที่ตัว charm นะคะหรือว่าที่คั่นลูกปัดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่แบบไอกระจุ้งกระจิ้งอ่ะตีน่าเรียกว่าไอกระจุ้งกระจิ้งอ่ะนะ <laughs> มันก็มีมากกว่า700แบบนะคะแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยซึ่งถ้าสมมติว่าใครอยากจะทำให้เข้ากับงานอดิเรกตัวเองอาจจะใส่รูปหนังสืออาจจะใส่รูปไม้ปิงปองมีหรือเปล่าไม่รู้แต่สมมติว่าชอบเล่นปิงปองหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะใส่เป็น charm แบบนั้นได้หรือว่าอาจจะใส่เป็น charm ที่เข้ากับราศีตัวเองนะคะหรือว่าอาจจะเลือกเป็นสีที่ตัวเองชอบเช่นแบบว่าสี rose gold อะไรเงี้ยนะคะสำหรับคนที่ชอบสีชมพูหรืออาจจะเป็นสีฟ้าสีอะไรก็แล้วแต่สีเงินนะเป็นสีที่ตัวเองชอบและคิดว่าเข้ากับตัวเองมากที่สุดและอีกอย่างหนึ่งนะ Pandora เนี่ยก็สามารถใช้เป็นของขวัญได้ด้วยนะคะพวกธุรกิจของขวัญเนี่ยมันใช้การตลาดแบบอะไรแบบ emotional นะคะก็คืออารมณ์ความรู้สึกเช่นสมมุติว่าเป็นวันเกิดผู้หญิงเนี่ยแน่นอนคู่กับเครื่องประดับใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชายอยากที่จะเอาใจนิดหน่อยก็สามารถซื้อเครื่องประดับให้ได้ เครื่องประดับก็แล้วแต่เทศกาลเลยจะเป็นวันเกิดอาจจะเป็นปีใหม่คริสต์มาสหรืออะไรก็แล้วแต่ พอมันมีอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยที่สามารถที่จะมาเชื่อมกับเทศกาลแล้วมาเชื่อมกับวันพิเศษ สมมติว่าเป็นวันครบรอบวันวาเลนไทน์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้ของชิ้นนั้นเนี่ยมีค่าถูกไหมเช่นสมมติว่าเราเนี่ยอยากที่จะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งให้พ่อแม่เรา หรืออยากจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งให้แฟนเรา ถ้าสมมติว่าเราเงินถึงเรามีตังค์ฐานะเราดีหรืออะไรเงี้ยเราก็อยากที่จะซื้อสิ่งที่มีค่า สิ่งที่มีมูลค่า สิ่งที่ดีที่สุดให้เขา Pandora เนี่ยก็ดังในเรื่องนี้มากนะคะ ก็คือการซื้อไปเป็นของขวัญ ถ้าเราสังเกตดูดีๆวิธีการนี้เนี่ยก็ใช้กับพวกธุรกิจของฝากได้นะคะบางทีของฝากเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มันพิเศษหรือแตกต่างหรืออะไรมากมายเลย แต่คนซื้อของฝากเพื่ออะไรเพื่อจะได้รู้พอเห็นสิ่งนี้แล้วจะได้แบบระลึกถึงว่าเฮ้ยเราเคยไปที่นั่นมาอะไรอย่างนี้ อย่างติน่านะ ก็มีของฝากที่แบบว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อมาทำไม <laughs> ติน่าไปสวนน้ำที่หนึ่งมา แล้วมันมีอันเนี้ยเป็นที่ใส่ปากกา ซึ่งไม่มีปากกาใส่หรอกนะ แต่เราไปดูแล้วมันน่ารักดีมันมีนางเงือกอยู่งี้งี้งี้เห็นไหมเนี่ยบางทีของฝากเนี่ยมันก็เป็นอะไรแบบเนี้ยคนซื้อไม่ได้ซื้อมาเพื่อที่จะใช้งานจริง ๆ แต่ซื้อเพราะอะไรเพราะว่ามันมีอารมณ์มันมีความรู้สึกผูกพันอยู่ในนั้นว่าเฮ้ยเราได้มาที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครทำธุรกิจหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะนึกถึงเรื่องนี้ได้ เช่นถ้าสมมติว่าเราทำธุรกิจโรงแรมหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะมี shop เล็ก ๆ ในการขายของฝากนะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าใครจะทำพวกเครื่องประดับหรือจิวเวลรี่เนี่ยแทนที่จะทำแค่มันสวยเราก็สามารถที่จะนำมันมาเชื่อมโยงกับเทศกาลเชื่อมโยงกับความสำคัญต่างๆ ได้นะคะทีน่าตั้งชื่อช่วงนี้ใหม่ว่า branding with Tina นะคะ branding with Tina แปลว่าอะไรแปลว่าช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่ตีน่าเนี่ยจะมาเล่าเรื่องของแบรนด์ต่างๆ ที่สามารถให้แง่คิดและมุมมองต่างๆ กับเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากให้ตีน่าเล่าเรื่องแบรนด์ไหนอีกนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้เลย แล้วเดี๋ยวตีน่าจะนำมาทำคลิปนะคะ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับแบรนด์ไหนนะคอมเมนต์ข้างใต้นี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะตีน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel หรือว่าไปติดตามใน Facebook ได้ที่ Tina Taylor แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ